ท่านศรัทธาสาธุชนญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย มนุษย์ทุกคน ที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ล้วนแต่มีพื้นฐาน ทางชีวิตมีต้นทุนทางชีวิตที่แตกต่างกัน แต่อย่างไรนั้น ก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเอง ให้ก้าวข้ามสภาพเหตุการณ์นั้นได้ ด้วยความลงมือประพฤติปฏิบัติ เพียงเปลี่ยนความคิด ชีวิตก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้ ถ้าหากเปลี่ยนความคิดไปในทางที่ลบ ในเรื่องที่เป็นอกุศลกรรมก็ทำให้ชีวิตนั้นต้อง ต้อยต่ำ อับปัญญาทั้งหลาย ดังนั้นท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย เมื่อเราเห็นได้ว่า ชีวิตของคนเหล่านั้น สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ แต่ไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้บนพื้นฐานของความ อยู่เย็นเป็นสุขบนพื้นฐานของความ สมบูรณ์แบบ ในทางพระพุทธศาสนานั้น ท่านเปรียบเสมือนชีวิตของมนุษย์นั้น เปรียบเสมือนบัว ๔ เหล่า 4 ประเภท ประเภทที่หนึ่งนั่นก็คือหัวไวใจสู้ ประเภทที่สอง รอดูจังหวะ ประเภทที่สามพอจะแนะนำและประเภทที่สี่นั่นก็คือ ต้อยต่ำจำยอม บัว ๔ ประเภทนี้ถ้าหากพูดในทางพระพุทธศาสนาตามหลักธรรมนั่นก็คือประเภทที่หนึ่งก็คือ อุคติตัญญู เป็นบัวประเภทที่พ้นน้ำ ถ้าหากเปรียบเสมือนคนก็เป็นคนที่ มีความเพียบพร้อมทั้งสภาพกายสภาพใจสภาพบริบทสังคม จะทำอะไรก็สมบูรณ์ไปทุกอย่าง จะทำอะไรก็สามารถพัฒนาต่อยอดไปได้ เพราะมีความเพียบพร้อมเป็นบุคคลผู้ที่มีความฉลาดเป็นบุคคลผู้มีบุญมีกุศลควบคู่กันนี่เรียกว่าประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองนั่นก็คือวิปติตัญญู เป็นบัวปริ่มน้ำ บัวกำลังที่จะพ้นน้ำเนี่ยนะเป็นบัวปริ่มน้ำ ประเภทนี้เป็นประเภทปานกลาง ไม่อัตคัดขัดสนในเรื่องของกายในเรื่องของใจในเรื่องของกำลังทุกสิ่งทุกอย่าง คือสามารถพอไปได้มาได้ มีคนมาให้มาแนะนำก็ ย่อมที่จะประสบผลสำเร็จในการดำเนินชีวิตนี่เขาเรียกว่าบัวประเภทที่สองคือวิปติตัญญูบัวปริ่มน้ำ และประเภทที่สามนั่นก็คือ บัวในน้ำ ก็คือเนยยะคำว่าเนยยะนั่นก็หมายความว่าเป็นบุคคลผู้มี ปัญญาน้อยเป็นบุคคลผู้ขาดด้อยจากโอกาส แต่ถ้าหากได้รับโอกาสได้รับการฝึกฝนอบรมได้รับการพัฒนาจากบริบทสังคมจากเพื่อนพ้ององค์กรต่างๆก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ นี่เขาเรียกว่าประเภทที่3และประเภทที่4ประเภทนี้เป็นประเภทที่น่ากลัวที่สุด นั่นก็คือประเภทปัทปรมะ เป็นบุคคลประเภทเป็นบัวประเภทที่เรียกว่าอยู่ใต้ตมหรืออยู่ใต้โคลน เป็นประเภทที่ไม่มีโอกาสแม้ที่จะได้มีโอกาสขึ้นมาเจริญงอกงาม ได้รับแสงอรุณ ได้เห็น ได้ลิ้มรสชาติสิ่งต่างๆไม่มีโอกาสเพราะเป็นบุคคลผู้ ไร้โอกาสขาดสมรรถนะทางกายและทางจิตใจ นั่นก็คือเป็นบุคคลไร้สติปัญญา ประเภทนี้ ไม่มีโอกาสเลยแม้แต่นิดที่จะสามารถพัฒนาตัวเองได้ ดังนั้นท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ดังที่อาตมาภาพได้นำเสนอเกี่ยวกับ บัว ๔ เหล่าหรือบุคคล 4 ประเภท เราอยู่ในประเภทไหนอย่างไรก็ให้โยมได้ตรวจสอบตัวเองและก็ได้พัฒนาตัวเอง สรุป 4 ประเภทนั้นก็คือ หัวไวใจสู้ รอดูจังหวะ พอจะแนะนำ และประการสุดท้าย ต้อยต่ำจำยอมสำหรับวันนี้ขอเจริญพร